สวัสดีเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาใส่เบ็ด แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ใส่แล้วแล้วเนาะ แต่ว่าบัดย่างกลับมาพี่น้อง โดน พู้น อู้ยกินเร็วอีหลี เห็นบ่พี่น้อง นี่ย่างกลับมาเลย เห็นเต้นย่องๆอยู่ นี่เนาะเบ็ดเฮาสิใส่ อู้ยอย่าหลุดเด้อ ตัวใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมารับชมตอนมายามตอนแรกเนาะว่าสิเป็นจั่งใดโอ้ยมันล่ะกำลังใส่กลับลงมาถืกเลย สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับช่องสไตล์อีสานบ้านนาเนาะ ได้เวลามายามเบ็ดแล้วพี่น้อง วังค่ำนี่มาใส่เนาะแล้วก็ยามลงมาก็ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามายามเบิ่งตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าๆแล้วมั้งหรือสามทุ่มแล้วบ่บ่ได้เบิ่งนาฬิกา มากับน้องเดี๋ยวมายามเบิ่งว่าสิมีตัวให้พี่น้องเบิ่งหรือบ่เหยื่อหล่อนพี่น้องกระปูแล้วนี่มากินแนวใส่เหยื่อแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวยามไปเรื่อยๆสิมีแต้มมีตัวให้เบิ่งหรือบ่หลังนี้เหยื่อก็ยังคือเก่าอยู่ไปโอ้ๆระวังเด้อนั่นอุ้ยหลังนี้มดแดงกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมดแดงมากินมดแดงก็หลายหลายเดี๋ยวใส่อยู่นี่หลังหนึ่งใส่เดือนก็ยังนี่เป็นแต่มีกบใหญ่ขนาดอยู่นี่ไปไปเบิ่งหลังข้างหน้าเนาะเฮ้ยมีเสียงมันเสียงหมาโอ้ย <laughs> เสียงหมามันย่างน้ำพี่น้องนึกว่ากบตัวอันเต้นหลังนี้ก็ยังคือเก่าอยู่คือสิมากินตอนขอนสิแจ้งพู้นบ่กบสิมีตัวให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะ ทางนี้เหยื่อก็ยังคือเก่าอยู่เนาะพี่น้อง กบบ่ออก ไปมาพี่ เป็นทรงเงียบๆเนาะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เหยื่อก็ยังห้อยต่องแต่ง เอาเบ็ดปลามาใส่นำเนาะ เบ็ดบ่พอ ไป ทางหน้าก็ทรงเงียบๆเออ เหยื่อยังคือเก่าอยู่พี่น้องเนาะ หมานบ่น้อมื้อแลง ไปไปเบิ่งหลังต่อไป นี่หลัง โอ้ยถึกแล้วพี่น้อง โอ้ยโตกบ เห็นบ่ ว่ามันเขียดหมู นี่ <laughs> เดี๋ยวขอเก็บก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กบหน่อย สวยๆเลย เดี๋ยวมาเบิ่งหลัง อ้าวโดนพี่น้องตัวใหญ่ขึ้นมากูเก่า ใส่สวยเลยตัวนี้ อุ้ย มันล่ะ นี่ แต้มที่สองเนาะ แต้มแรกเป็นตัวหน่อย ใส่ได้อยู่พี่น้องซ้ำ พอได้ป่นอยู่เนาะ สมุนก็มานำ <laughs> อุ้ย งามๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวเราไปยามลังสุดท้ายเลยนะพี่น้อง หอดลังสุดท้ายแล้ว กำลังได้สองแต้ม ลังสุดท้ายก็ยืนอยู่หั่นละ เหยื่อยังคือเก่า เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนได้สองแต้มเนาะ เดี๋ยวเอาไปให้เบิ่งตอนฮอด ฮอดเที่ยง แล้วก็มารอลุ้นอีกตอนมื้อเช้าเนาะ ไป นี่เนาะพี่น้องผลงานเนาะ ได้ สามตัว เอาใส่หม้อหนึ่งไว้ <laughs> มันมาเดี๋ยวมาพ้อกันมื้อเช้าทุกคน สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปกู้เบ็ด เมื่อคืนก็ได้ สามแต้มเนาะ ไปพี่น้องไปกู้เบ็ดกันว่า ช่วงเช้าเฮาสิหมานบ่เนาะ ไป ตอนนี้เฮาก็ได้ยามมาหลายหลังแล้วเนาะพี่น้อง จนเบ็ดสิเบิดละ ยังบ่มีแต้มให้เบิ่งเลย บ่ฮู้ว่าช่วงเช้าสิหมานหรือบ่นะ เหยื่อก็ยังคือเก่าอยู่เด้พี่น้อง เหมือนกบมันบ่ออก หม้องใส่ก็มีแต่หม้องคือๆบ่ไง เหยื่อก็ห้อยอ่อนต่องอ่อนแต่งอยู่ หม้องเฮาใส่นะพี่น้อง หกโมงเช้าแล้ว หม้องใส่ก็เป็นตามีกบขนาดแต่ว่าบ่มีกบมากิน เหยื่อหอยต้องแต่งอยู่พี่น้องเอ้ย อะ ข้างหน้าก็หลังหนึ่งก็ยังคือเก่าใส่น้ำของทางย่างนะ แหมพี่น้องเป็นตาถือกบใหญ่ขนาด แต่ว่าก็หล่อนบ่ เหยื่อยังยังอยู่พี่น้องมื้อนี้ โอ้ยบ่มีกบมากินเลยนี่ นี่หม้องใส่ โอ้ยหลังนี้มุดมาเจาะบ่ เหยื่อเบิดพี่น้อง หม้องนี้ก็เป็นตามีขนาดเป็นหนอง แต่ว่าก็บ่มีตัวมากินเนาะ โอ้ ทางนี้ก็ยังคือเก่าอยู่เนาะพี่น้อง บ่มีกบมากินเลย เหลือเบ็ดอีกสองหลังเนาะ โอ้ยบ่หมานเลยมื้อเช้า ใครแหน่ได้ตอนกลางคืนสามแต้มเนาะพี่น้องพอได้เบิ่ง เอาล่ะเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ได้กู้เบ็ดมาเบิดละ ช่วงเช้าบ่มีแต้มจักตัวเนาะ บ่มีแต้มเลย คลิปนี้ก็สิขอตัวลาพี่น้องไปซะก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหลังสิมาใส่ให้เบิ่งใหม่ ยามมื้อเช้าบ่หมานแต่ว่าตอนกลางคืนหมานได้สามแต้มเนาะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะ เจอกันคลิปหน้าทุกคน